นิยายเรื่อง ปูในกะละมังและใจของฉัน วันนั้นฉันเดินไปตลาดเหมือนเช่นทุกครั้ง กลิ่นอาหารคละคลุ้งไปทั่ว ฉันเห็นปูตัวเล็กๆ กองอยู่ในกะละมังใหญ่ ดิ้นพล่านท่ามกลางสายตาของผู้คน ฉันเผลอคิดถึงทอดมันปู รสชาติเผ็ดหอม หรือแม้แต่การลวกปูเก็บไว้ ใส่ส้มตำที่เคยกินกับครอบครัว ความอยากแวบเข้ามาในใจ ฉันจึงตัดสินใจซื้อปูมาในราคาเพียง 20 บาท คิดว่าวันนี้เราจะได้มื้ออร่อยกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน ฉันต้มน้ำจนเดือดพล่าน มือกำลังจะจับปูใส่ลงไป แต่หัวใจกลับหนักอึ้งขึ้นมา ฉันลังเล เราจะทำลงจริงหรือ ครั้งหนึ่ง ฉันปิดฝาหม้อ ทิ้งปูไว้โดยไม่กล้าลงมือ ครั้งที่สอง ฉันลองใหม่ จุดเตาไฟอีกครั้ง แต่สุดท้ายกลับดับไฟ และวางหม้อไว้เฉยๆ เหมือนใจไม่ยอมไปต่อ ปูยังคงดิ้นอยู่ในกะละมัง ส่วนฉันกลับดิ้นอยู่ในใจของตัวเอง ฉันเอาปูไปล้างน้ำอีกครั้ง คิดว่าอาจถึงเวลาที่ต้องตัดใจ แต่ทันทีที่มองตาเล็กๆ ของพวกเขา ฉันกลับได้ยินเสียงในใจ ชีวิตของเขาก็เหมือนชีวิตของเรา อยากหายใจ อยากอยู่ต่อ ไม่อยากถูกตัดรอน ฉันหยุด เงียบ แล้วก็ถอนหายใจออกมายาวๆ ความอยากที่เคยแรงกลับเบาบางลง เหมือนมีพลังบางอย่างคอยประคองฉันไว้ ไม่ให้ทำร้ายใคร สุดท้าย ฉันอุ้มกะละมังออกเดินไปที่คลองใกล้บ้าน น้ำเย็นใสไหลเอื่อย แสงแดดสะท้อนเป็นประกาย ฉันก้มลงค่อยๆ เทปูทั้งหมดลงไปทีละน้อย เสียงน้ำกระเซ็นเบาๆ ปูกระจายออกไปอย่างอิสระ หัวใจฉันโล่ง โปร่ง เบาสบาย เหมือนได้คืนชีวิตทั้งของเขาและของฉันเอง ฉันรู้แล้วว่า การไม่สร้างกรรมคือการให้อภัยตัวเอง บางที บุญที่เคยสร้าง อาจเป็นแรงคอยเตือนให้ฉันเลือกเส้นทางที่เบากว่า อ่อนโยนกว่า และงดงามกว่า เมื่อกลับมาบ้าน ฉันเห็นเพียงกะละมังที่ว่างเปล่าวางอยู่ตรงมุมห้องครัว มันดูธรรมดา แต่กลับทำให้ฉันยิ้มออกมาอย่างแปลกประหลาด กะละมังที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตเล็กๆ วันนี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า เราไม่จำเป็นต้องเติมเต็มด้วยการครอบครองเสมอไป แต่บางครั้ง การปล่อยก็คือการเติมเต็มหัวใจเช่นกัน คืนนั้น ฉันนั่งกินข้าวกับครอบครัว ถึงไม่ได้มีทอดมันปู หรือส้มตำปูอย่างที่คิดไว้ตั้งแต่แรก แต่กลับมีแกงจืดง่ายๆ และน้ำพริกที่แม่ตำไว้ให้ ฉันตักข้าวเข้าปาก รู้สึกถึงรสชาติที่มากกว่าความอร่อย มันคือความอิ่มใจที่ไม่ได้มาจากอาหาร แต่มาจากการเลือกที่จะอ่อนโยนกับชีวิตอื่น ฉันเงยหน้ามองทุกคนรอบโต๊ะ แล้วบอกตัวเองเบาๆ ว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่า ความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่กิน แต่คือการมีใจที่ไม่เบียดเบียนใคร นิยายเรื่องนี้ไม่ได้สอนให้ทุกคนเหมือนกัน แต่สอนว่า ทุกการตัดสินใจของเรา ล้วนสร้างเส้นทางให้ใจของเราเอง